สวัสดีครับพี่ครับ วันนี้เรามาทำอะไรดีอ้าวทำอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ เรามานำเสนอวรรณคดีไทยเรื่อง
เพลงยาว
อันนี้ก็ยาวเกินเอาไหม เพลงยาวเล่นว่าความจ้า
ทราบไหมว่าเพลงยาวเล่นว่าความหมายถึงอะไร ผู้แต่งคือใคร สมัยที่แต่งคือสมัยใด ลักษณะคำประพันธ์เป็นแบบใด มีบุคคลใดบ้าง และข้อคิดที่ได้จากเรื่องคืออะไร อ้าว ไม่รู้อะดิ งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
ถ้ายังไม่รู้ เดี๋ยว Khanomping จะอธิบายให้ทุกคนฟังเอง
ใครที่รู้แล้วก็รู้ต่อไปก็มาฟังได้ไม่เป็นไร
กวนตีนขมับแม่ง
ก่อนอื่นเลย เรามารู้จักเพลงยาวกันก่อน หนังสือหรือจดหมายรักที่แต่งเป็นกลอนเรียกชื่อเต็มว่า กลอนเพลงยาว เพลงยาวเล่นว่าความผู้แต่งและสมัยที่แต่งคือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงประทานคำอธิบายเกี่ยวกับวรรณคดีเรื่องนี้ไว้ว่า เป็นของจินตกวีเล่นกันในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช กวีที่แต่งเพลงยาวนี้เข้าใจว่าสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรีมีรับสั่งให้แต่ง แต่ไม่ปรากฏว่าทรงแต่งเอง ผู้ที่แต่งคือ เจ้าพระยาพระคลัง พระยามหานุภาพ จมื่นไวยนาถ และหลวงทรงพล ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในการแต่งกลอนทั้งสิ้น สมัยที่แต่งคือ
สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น
ได้แก่เพลงยาวพระราชนิพนธ์เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร ที่กล่าวกันว่าทรงนิพนธ์ให้แก่เจ้าฟ้าสังวาล ต่อมาเรามาดูลักษณะการแต่งกลอนนี้กันค่ะ ลักษณะการแต่งแต่งเป็นกลอนเพลงยาวที่บังคับขึ้นต้นด้วยวรรครับในบทแรก ส่วนบทต่อๆไปคงมีสีวรรคตลอด สัมผัสเป็นแบบกลอนสุภาพ ไม่จำกัดความยาว แต่นิยมจบด้วยบทคู่ และต้องลงด้วยคำว่า เอย และนี่ก็คือลักษณะการแต่งกลอน เรามาฟังเนื้อเรื่องกันต่อค่ะ เป็นเรื่องสมมุติว่าจมื่นไวยนาถกล่าวหาหลวงทรงพล ว่ายืมของของตนไปแล้วไม่ยอมคืน จมื่นไวยนาถจึงกราบบังคมทูล ฟ้องกรมหลวงพิทักษ์มนตรี แต่ณตอนนั้นกรมหลวงพิทักษ์มนตรี ประชวร จึงส่งเรื่องให้กรมท่าพิจารณาคดี ต่อมาพระยามหานุภาพขอให้จมื่นพจน์นาฏอักษรช่วยไกล่เกลี่ยคู่กรณีให้ประนีประนอมกัน และในที่สุดจมื่นไวยนาถก็ยอมถอนฟ้องหลวงทรงพล เราก็ได้ฟังเนื้อเรื่องกันแล้วนะคะ เรามาดูคุณค่าเพลงยาวเล่นว่าความว่ามีคุณค่าด้านใดบ้างกันค่ะ คุณค่าด้านที่หนึ่งคือ ด้านภาษาและสำนวนโวหาร ในด้านเสียงเสนาะมีการใช้สัมผัสอักษรทำให้ถ้อยคำมีความนุ่มนวล มีการพรรณนาที่ทำให้เกิดภาพพจน์ มีการใช้ถ้อยคำตอบโต้เพื่อเยาะเย้ย ดังตัวอย่างนี้ค่ะ หมื่นพจน์ตรึกคำที่ว่าขาน แลดูหลวงทรงพลทำลนลาน อาการนั้นเห็นพลั่นครั่นไป หากปากแข็งแต่งว่าแต่หน้าเผื่อน เหมือนเต่าเกลื่อนสมทบกลบรอยไข่ เอาโคเกียดเสียดบนเพราะจนใจ จะจับว่าขึ้นก็ในจะแพ้ความ เอ็นดูพักตร์รักที่ขี่ม้าทวน งามกระบวนล่อแพนสนาม เขาจะชวนยินร้ายว่าชายทราม อย่าเลยนะ จะปิดความไว้ดูที ติแล้วว่าเจ้าจอมหม่อมทรงพล
การสินบนนั้นอย่าพูดไม่พอที่
อันโลภะข้าก็ละเสียหลายปี เมื่อก่อนนี้ก็ย่อมรู้ทั้งกรมการ ถ้าลูกความผู้ใดทำใจแข็ง ข้าจำตราตรึกแห้งอยู่กับศาล นี่แก่ไปกลัวภัยในนรกาล จะว่าขานโดยธรรมทุกวันไป และคุณค่าด้านที่สองคือ ด้านสังคมและวัฒนธรรม วรรณคดีเรื่องนี้ให้ข้อคิดที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง คือ ในเรื่องการคบมิตร ว่าจงเป็นไมตรีกันไว้ดีกว่าเกลียดชังกัน คำบุราณท่านว่าถ้าคบมิตร ถนอมจิตไว้ข้างวางเสียหลัง เป็นไมตรีดีกว่าจะเกลียดชัง จงยั้งอย่าชุลมุนทารุณใจ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับวรรณคดีไทยเรื่องเพลงยาวเล่นว่าความ หวังว่าทุกคนจะสนุก และได้รับความรู้ สุดท้ายนี้ถ้ามีข้อมูลบางประการผิดพลาดไป
กราบขออภัยไว้ ณ ที่นี้
Khanomping ขอจบการนำเสนอเรื่องเพลงยาวเล่นว่าความไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณเจ้าค่ะ